สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ เราก็มาดูความคืบหน้านะครับในการก่อสร้าง บ้านห้องนอน น้องโอมกับน้อง มน กับน้องมนนะครับ ตัวนี้ก็ ชั้นล่างนะครับก็จะนะครับติดอิฐบล็อกนะครับติดอิฐบล็อกด้านข้าง ทั้งสามด้าน แล้วก็ติด หน้าต่างนะครับ ทั้งสามด้าน ด้านหลัง ก็จะติดกับบ้านนกดาวนะครับ ทวนชั้นบนนะครับชั้นบน ชั้นบนนี้ก็จะมุงหลังคานะครับมุงหลังคา ลักษณะ ยุโรปนะครับ มุงหลังคา บนด้านชั้นบนนี่ก็จะเป็นห้อง น้องน้ำมนต์นะครับน้องน้ำมนต์ ชั้นล่างนี่ก็จะเป็นของน้องมนโอมนะครับ นี่ชั้นบน วันนี้เราก็จะ ทำอะไรต่อเดี๋ยวก็ดูคลิปนะครับดูคลิป วันนี้เราก็จะถ่ายนะครับถ้าฝนไม่ตก แดดออกทั้งวันหรือไม่แดดฝนไม่ตกเราก็จะทำนะครับ นี่ก็จะทำ ก่ออิฐบล็อกนะครับ ก่ออิฐบล็อก ฉาบปูนปูกระเบื้องพื้นชั้นที่สองนะครับ ชั้นบนก็จะใส่ฝานะครับฝาด้านข้าง ด้านบนนะครับเราก็จะใส่ฝาด้านข้าง นะครับ นั่นมุงแล้วเราก็จะหา สังกะสีครอบนะครับครอบ ขอบสังกะสี บางทีก็จะทำกันศาสตร์ลงมานะครับกันศาสตร์ กันศาสตร์นะครับเราจะออกเหล็ก ออกเหล็กยื่นออกมานะครับ ยื่นออกมาด้านบน ก็จะเป็นกันศาสตร์เวลาฝนตกนะครับ น้ำก็จะไม่ได้ สาดเข้าไปข้างใน แต่ว่าถึงสาดก็จะ เพราะว่าด้านหน้าเราก็จะปิดฝานะครับปิดฝา ปิดฝาใส่ ห้องกระจกนะครับใส่กระจก ใส่กระจกบนชั้นล่างนะครับชั้นบน นี่นะครับ ก็ทำทุกวันนะครับทำทุกวันถ้าฝนไม่ตก ทำนี่เสร็จนะครับเราก็สลับกันไปทำ ศาลาหอพระนะครับทำห้องนอนน้องสองคนแล้วเราก็จะไปทำหอพระ ทำหอพระแล้วก็จะเทพื้น ลานปูนหน้าองค์ปู่นะครับ ก็ ปูนก็หลายคิวนะครับประมาณร้อยกว่าคิว เทปูน ตรงหน้าลานองค์ปู่นะครับ วันนี้แดดออกนะครับแดด แสงพระอาทิตย์วันนี้มีแดดนะครับวันที่ ยี่ ไม่มียี่นะครับวันนี้วันที่ ห้านะครับวันที่ห้า นะครับดูแดดนะครับ นี่นะครับแสงตะวันขึ้น มันไม่ถึงเจ็ดนาฬิกานะครับเนี่ย นะครับตะวันขึ้นแล้วนะครับ วันนี้มีแดดนะครับคงจะร้อนนะครับวันนี้ แดดคงจะร้อน ฝนคงตกแต่คงจะ ประมาณช่วงบ่ายนะครับถ้าตกได้ เพราะว่าดูแล้วนะครับอันนี้ก็มืดนะครับ สำหรับแสงแดดนะครับก็เจาะ ก้อนเมฆออกมานะครับเจาะก้อนเมฆออกมา นี่นะครับ วันนี้ รู้สึกว่าแดดออกแต่เช้านะครับ ส่งแสงแต่เช้า วันนี้ก็รถจอดนะครับ จอดไม่ได้ใช้เราก็จอด นี่ เดี๋ยวก็หาผ้ามาคลุมกัน กันแดดนะครับวันนี้แดด แดดก็คงจะร้อนนะครับสำหรับอันนี้ นี่นะครับ แดดคงจะร้อน นี่ก็จะเป็น ลานจอดรถนะครับก็จะหญ้าขึ้นเต็มนะครับแต่ไม่ยาว พอดีเป็นสนามฟุตบอลนะครับหญ้า ใช้ ทำเป็นสนามฟุตบอลเล่นกีฬานี่สบายนะครับแต่เนี่ย นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น บ้านยูทูบเบอร์ของเรานะครับ บ้านยูทูบเบอร์ของเรา นี่นะครับก็จะยาวไปโน่นนะครับ ยาวไปเกือบถึงสวนยาง ของชาวบ้านนะครับ ไปจุดสวนยาง สำหรับถนนเส้นนี้ก็จะ ไปถึง ออกไปถึงถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองสอง ประมาณเกือบสิบกิโลนะครับจากนี้ไป ไปตามเส้นทางตามไร่ตามสวนก็จะไปออก ถนนใหญ่นะครับ สำหรับด้านนี้ก็จะไปออก นี่ครับทางหลวงที่มองเห็น คือทางหลวงชนบทสนสี่ศูนย์หกแปดนะครับ ที่พาวิ่งวันนี้นะครับวิ่งตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีถึง หกนาฬิกา ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับวันนี้ นี่นะครับ วันนี้ได้เห็นแสง เห็นสีกับเขาแล้ววันนี้นะครับไม่มีฝนแล้วนะครับ แต่ก่อนมองหา แสงแดดไม่เห็นเลยนะครับ มีแต่ครึ้ม เหมือนฝนจะตกตลอดวัน ตอนนี้เจอแล้วครับแสงแดด นะครับไม่รู้จะเจอได้กี่ชั่วโมงนะครับ นี่ นี่นะครับขึ้นมาแล้วนะครับ พระอาทิตย์สอดส่องแสง แรงกล้ามาแล้วนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับก่อนจะลงก็ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับของเครื่องหมายทีพีสกินไม่ว่าจะเป็นทีพีกาแฟทีพีโกโก้ ซีบัคทอนพัดเบต้าคูแคนเจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมลงผิวหน้าทีพีสกิน ครีมกันแดดนะครับสบู่ฮันนี่โชป สามารถซื้อหาก็ได้ตาม หาที่หมายเลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง แปด ศูนย์ เก้า หก เก้า ศูนย์ หก สามนะครับสอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่และศูนย์ เก้า สอง สาม เก้า สอง สี่ สี่ ห้า แปด แนะนำช่องหมวดเฟอร์เนอร์นะครับ คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ